สวัสดีค่ะพบกับ PEMIKAZ อีกแล้วนะคะสำหรับสิ้นเดือนกันยายนนะคะเป็นก็จะมี favorite ทุกเดือนนะคะรอบนี้เป็นทำเป็นรอบที่ 2 แล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเหมือนกันนะคะ อย่างแรกที่เป็นอยากมาพูดคือไปขอพูดของ skincare ก่อนนะคะว่าช่วงนี้เป็นสิวขึ้นเยอะมากๆเลยเป็นก็เลยหันไปหาน้องยาแต้มสิวที่เป็นเคยรักและ love มา 10 ปีเป็นก็เลยมาขอพูดและบอกต่อว่าตัวนี้มันดีมากดีมากนะคะ ก็เลยจะมาพูดถึงน้องแพน Anti Biotin Lotion นะคะ น้องแพนตัวนี้ค่ะเป็นใช้ตั้งแต่ป .4 ป .5 แล้วค่ะ ตั้งแต่packaging ที่ไม่เป็นทรงแบบนี้เลยนะคะ เมื่อไหร่สิวมาน้องแพนต้องมาค่ะสำหรับตัวนี้เป็นให้น้องแพนเป็นตัว favorite ของเปรมในรอบ 10 ปีได้เลยนะคะ และจะเห็นทุก favorite แน่นอนสำหรับยาแต้มสิวตัวนี้นะคะ ราคาถูกมากเลย ราคาไม่ถึง100 บาท ประมาณ 60-90 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นซื้อตามร้านขายยาเนาะ หรือตรงบูธของแพนนะคะ ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ปรับปลื้มที่สุดใน3โลก ตัวนี้สิวหน้าดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจากหน้าเนี้ย เพราะว่าสิ่งนี้นะคะ ตัวต่อไปกันดีกว่าค่ะ ตัวต่อไปตัวนี้เป็นตัว skincare อีกแล้วนะคะ รอบนี้มาในส่วนของ Aloe Vera Plus ในส่วนของว่านหางจระเข้ที่ทำให้ผิวเราดูชุ่มชื่น หลายๆ คนแบบว่าหน้าดีอยู่แล้ว ก็มีตัวนี้ค่ะชื่อน้อง Vera Sera Aloe Plus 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 ราคาถูกมาก200 กว่าบาทเองนะ โฟกัสช้าหน่อย หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้แบบเป็นใช้แบบเป็นเวชสำอางที่เป็นรู้สึกว่าทาแล้วสิวไม่ขึ้นอะไรไม่ขึ้นเลย แล้วตัวนี้ทำให้ผิวดูชุ่มชื่นและแลดูกระจ่างใสเนาะหน้าดีอยู่แล้ว เพราะเหมือนเป็นแบบว่าว่านหางจระเข้บำรุงผิวหน้า ช่วงนี้เทรนด์ว่านหางจระเข้มาแรงมาก เป็นชอบมากในส่วนเทรนด์ว่านหางจระเข้ตัวต่อไป ตอนนี้น้องแป้งเป็นใช้ของชิเซโดนะคะ น้องแป้งชิเซโดนะคะ น้องแป้งชิเซโดนะคะ มีหลายรุ่นมาก ซึ่งเป็นใช้เนี่ยจะหมดละเห็นไหม น้องแป้งชิเซโดตัวนี้ชื่อว่าชื่อน้องแป้ง Maquillage นะคะ แป้ง Maquillage จะมีรุ่นแบบ glow กับรุ่นแบบ matte ซึ่งเป็นซื้อรุ่นแบบ matte มา แล้วไปก็ใช้อย่างที่เป็นหน้าเป็นเห็นปะคือเป็นเนื้อที่ค่อนข้างละมุนมากเดี๋ยวเป็นใช้ OC 03นะคะ OC 03มันจะเป็นสีออกเข้มๆนิดนึงนะคะ คือเป็นคนไม่ชอบใช้แป้งที่สว่างกว่าหน้าค่ะเลยชอบแป้งที่แบบเข้มๆดูแมนๆนิดนึงเนาะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าอ่ะ สีแป้งก็ค่อนข้างแบบไม่ค่อยเห็นเนาะ แต่คือว่าลงปุ๊บกริบปั๊บมีสิวอะไรตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ชัดเจนนะคะหายกริบนะคะ ตัวนี้แบบเลิศไอที่พับหายเพราะว่าเอาไปทิ้งนะคะ เพราะว่าจริงๆนะคะ ตัวนี้เป็น refill เป็นซื้อจากงานชิเซโดเซลเมื่อปี 2014 นี่เองค่ะ เป็นก็จัดมาเป็นชิ้นแบบนี้เนาะ ไม่รู้เขาว่าดูชื่อรุ่นกันยังไงอะแต่เป็นดูอย่างนี้เป็นหมายเลขอย่างนี้ เป็นก็ยังแบบใช้แบบนี้แหละค่ะ ปกติเป็นใช้เป็นแบบ refill อย่างนี้เลย แล้วก็วางตั้งแล้วก็เอาแปรงแป้งค่ะ ปัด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 แต่วันไหนได้ coverage แน่นๆเลยอย่างเงี้ย ใช้พัฟค่ะ ตัวนี้ราคาสนนอยู่ที่ราคาเต็ม 1,350 บาทนะคะ ราคาเซลล์อยู่ที่ 440 บาทค่ะ จัดทุกปีนะคะ จะจัดต้นปีครั้งกลางปีครั้งหนึ่งแล้วก็สิ้นปีครั้งหนึ่งก็ตอนนี้ใกล้รวมจะเข้ามาถึงสิ้นปีแล้วก็รอติดตามกับงาน Shiseido Sale นะคะ ตัวนี้ก็ฝากไปด้วย ตัวต่อไป bronzer พูดกันเมื่อเดือนที่แล้ว ผู้ที่ได้ครองแชมป์ของเรานั่นก็คือ Gino McCray Shading นะคะ ก็ยังอยู่ใน Hall of Fame ของ PEMIKAZ อยู่เช่นเคยค่ะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ จะหมดแล้วเห็นไหมเห็นไหมเหลือนิดเดียวจะทิ้งแล้วนะคะ ปรับลืมมาวันนี้ก็เอามา contour หน้าเหมือนเดิมนะคะ ดูจากหน้า สวยเนาะ อันนี้ค่ะ 220ถึง240 บาท มีโปรโมชั่นถูกกว่านี้แน่นอนนะคะ ขายตาม Beauty Buffet ทุกสาขานะคะ ตัวนี้ปรับเริ่มเอาไปเลยสี matte ปัดแล้วหน้าเล็ก ปัดแล้วดูดีเหมาะกับผิวประเทศไทยนะคะ เหมาะมากเหมาะมากจริงๆ ไม่เชื่อไปลองเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแนะนำไปใช้เถอะค่ะ เหมาะกับคนที่แบบว่าราคาแบบไม่กล้าลองซื้อบรอนเซอร์แล้วตัวแรกตัวเนี้ย อันนี้เหมาะ อ่ะ อีกตัวหนึ่งก็ในเครือของ Beauty Beauty บ้างแหละเนาะ ช่วงนี้ก็แบบว่า หันมาเล่นน้อง Beauty Cottage ซึ่งซื้อมาดองมานานมากแล้ว ก็นางชื่อ Color Mystique Matte Shadow นะคะ สี Rocky Brown เป็น Eyeshadow สีน้ำตาลแบบน้ำตาลอิดๆค่ะ เป็นสีที่สามารถเขียนคิ้วได้ เห็นไหมตรงนี้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะ matte swatch ให้ดู สีจะเป็นแบบนี้ค่ะ สีติดทนลืมมาก ขอบอกตอนนั้นเป็นซื้อมาแค่ 89 บาทเองอะ80 กว่าบาทเองนะ แต่สีทนแบบราคาเทียบ1,000เลยแบบ โอ้โห นี่เป็นรุ่น matte ของ Beauty Cottage ที่แบบ ลืมดีลืมมาก ดี เขียนคิ้วเช้าจะรดเย็นยังเป็นทรงขนาดใช้อายแชโดว์นะ ปกติคนเขียนคิ้วจะอยู่ทั้งวันใช่ไหม แต่อันเนี้ยติดทั้งวันจริงๆนะคะ ตัวนี้ราคาถูกและยังดีอยู่ไอเนี้ยค่ะ อยู่ในช่วงที่แบบเป็นชอบปรับลืมใช้กับน้องแป้งตัวนี้ตลอดเวลาเลยช่วงตลอดทั้งเดือนนี้นะคะ ก็ใช้สลับสลับกันไป ตัวสุดท้ายดีกว่าค่ะว่าเปรมจะพูดเรื่องอะไร มาพูดถึงเรื่องลิปดีกว่า คลิปที่แล้วเปรมก็ทำเรื่องลิปไป วันนี้เปรมจะขอพูด favorite ตามที่เปรมพูดว่า favorite ตัวนี้คือน้องลิป Vaseline Lip Therapy นะคะ ตัวนี้ก็เป็นลิปที่เปรมทาอยู่ ดูไหมปากอมชมพูนิดๆดูแจ่มใสหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เตรียมพร้อมค่ะสำหรับลิปตัวนี้เนาะก็แบบราคา 180 บาทโดยประมาณ ก็บวกลบคูณหารว่าไปตามร้านที่เขานำเข้ามาเนาะ ก็หมดแล้วค่ะสำหรับเดือนกันยายน ชอบตัวไหนไปซื้อเลยนะคะ เป็นแนะนำไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บาย